เมนูยามบ่าย เราจะลวกหอยแครงเลือดสาดกันนะคะทุกคน กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เราทำมาจากที่บ้านแล้วนะ เอาแบบติดเลือดนิดๆ อร่อยแน่นอนเลยคอยดูเถอะ นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดนะจ๊ะ ปิดก่อนรอ นี่ทุกคนเราไปล้างหอยคอยอ้ายเราไปล้างหอยแบบสะอาดมาแล้วนะ เดือดแล้วนี่ เอาเลยจ้าเลยจ้า เอาแบบเลือดสาดนะ
ทีละรอบก่อนเพราะว่ามันลงไม่พร้อมกัน
เอาแบบเหมือนที่ว่าเราไปกินที่ร้านเลยนะ แป๊บเดียวก็ขึ้นเลยนะ ที่ร้านได้กี่ตัวจำไว้นะนับหรือยัง <laughs> เคยไปกินเท่าไหร่นะ80เหรอ60หรือ80ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ได้ประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวจัดจานเสิร์ฟกันเลย กุ้งสดนะคะ เราจะกินกุ้งสด ปกติเป็นกุ้งแช่น้ำปลาใช่ไหม แต่ว่าวันนี้เราจะเป็นกุ้งสดกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะทุกคน อันนี้เรา ล้างโซดา มันจะเด้งมากไม่คาวแน่นอนแหละ เดี๋ยวจะหั่นกระเทียมด้วย นี่ เดี๋ยววันหลังจะทำ น้ำจิ้ม เดี๋ยวจะบอกสูตรน้ำจิ้มนะ แซ่บเวอร์ นี่ทุกคนประมาณนี้นะ มันจะไม่สุกเกินนะ แล้วก็จะไม่เลือดเกินนะ โอเคเลย โอเค นี่ไงทุกคน ไม่ได้สาดมากนะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนจะสาดมาก เดี๋ยวจะท้องเสียเกินไปนะ นี่ไง น่ากินมากเลย อันนี้เราก็หั่นกระเทียมกับหั่นพริกไว้นะ เอาไว้กินแก้มกับกุ้งสดซาซิมิของเรา ใครจะแบบว่าไปหมักกับอะไรนะ ญี่ปุ่นอะ ซอสซีอิ๊วญี่ปุ่น ใช่ไหมที่เขาชอบกินกันอะ แต่ว่าเราก็ไม่ค่อยนัวเท่านะ เราต้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดมันจะโอเค ชิมนะ
ป้าต้องเอามาบัง
โอ้
ป้าต้องเอามาบัง
แซ่บเวอร์อะ
กุ้งห้ามใช้ช้อนใช้มือ
ใช้กุ้งเหรอ ใช้นี่เลยก็คีบมานี่ไง นี่นะทุกคน
ต้องเอามือ
ชิม อือหือ
กินเข้าไปดิ
เอากินอันนี้แก้มนะ ได้มาก อือหือฟินเฟอร์